ต้นเหลืองชัชวาล Cat's Claw Cat's Claw Creeper ข้อมูลทั่วไปของต้นเหลืองชัชวาล ถิ่นกำเนิดดังเดิม เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า ต้นเหลืองชัชวาลนั้นเป็นพันไม้หรือไม้ดอกไม้ประดับที่มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกากลางและใต้ ตั้งแต่เม็กซิโกไปจนถึงอาร์เจนตินาแคริบเบียน เพราะเป็นไม้ดอกที่มีถิ่นกำเนิดในสภาพอากาศร้อน และเมื่อมีการนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยซึ่งมีสภาพอากาศแบบร้อนชื้น มีแสงแดดตลอดวันมีฝนตกแบบทั่วถึงทำให้ต้นชัชวาลเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งในปัจจุบันก็ไม่ได้มีแค่แถบอเมริกากลางและใต้ที่ปลูก แต่เราสามารถพบการกระจายพันธุ์ของต้นเหลืองชัชวาลในแถบเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจะพบในบางพื้นที่เช่นประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีที่ในขณะนั้นเป็นช่วงที่มีอากาศอบอุ่น หรือไม่มีหิมะประเทศออสเตรเลียเช่นภาคกลางและตอนเหนือของรัฐควีนแลนด์ บนชายฝั่งตอนกลางของนิวเซาท์เวลส์ ลำต้น ลำต้นมีความเหนียวแข็งและยืดหยุ่น จัดเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็งขนาดเล็ก ในกิ่งอ่อนจะมีสีเขียวเข้มผิวเรียบมันเงาเล็กน้อย และในกิ่งหรือลำต้นบริเวณโคนจะมีสีน้ำตาล มีรอยแตกที่ผิวลำต้นมักเลื้อยพันต้นไม้ใหญ่โดยประมาณลำต้นและกิ่งสามารถยาวได้ถึง ยี่สิบ เมตร หรือมากกว่านั้น ใบ มีใบกึ่งถาวรมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวที่จะออกตรงข้ามกันสลับไปมาเป็นรูปไข่แคบสีเขียวอ่อนมีขนาดประมาณ หกคูณสิบหก เซนติเมตร ปลายใบแหลมแผ่นใบบางใต้ใบหยาบ ในต่างประเทศมีการถกเถียงเกี่ยวกับลักษณะใบของต้นเหลืองชัชวาล เพราะมีการกระจายพันธุ์ไปในหลายประเทศที่มีอากาศอบอุ่นจนถึงร้อน ทำให้สันฐานวิทยาของใบมีลักษณะที่แตกต่างกันไปบ้าง เพราะปกติแล้วใบจะมีลักษณะขอบเรียบ ใบทรงรีเกือบกลมแต่ในบางที่ ใบกลับมีขอบหยักจนบางทีก็มีลักษณะเหมือนใบเมเปิล หรือมีการงอกของใบและมือกรงเล็บที่ผิดไปจากเดิมแต่ก็ยังถูกจัดว่าเป็นต้นเหลืองชัชวาล เหลืองชัชวาล มือกรงเล็บ มือกรงเล็บหรือบางคนเรียกว่ารากอากาศมีไว้สำหรับเกาะหรือเลื้อยพันต้นไม้ใหญ่ โดยใช้มือที่มีลักษณะแยกออกเป็นสามแฉกคล้ายเล็บแมวจึงสามารถยึดเกาะกับวัสดุผิวหยาบได้เหนียวแน่น ดอก ดอกไม้มีสีเหลืองรูปทรงคล้ายแตร เส้นดอกบริเวณโคนกลีบมีสีส้มโคนกลีบเชื่อมเป็นหลอดส่วนปลายกลีบคล้ายใบพัดแยกออกเป็นห้ากลีบมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ถึงห้า เซนติเมตร หนึ่งจุดหกถึงสองจุดศูนย์ นิ้ว และสามารถเติบโตแบบดอกเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มละ สองถึงหก ดอกขอบดอกเป็นคลื่นเล็กน้อยผิวกลีบดอกอ่อนนุ่มมีขนเส้นเล็กๆคล้ายกำมะหยี่ดอกมักออกตามซอกใบและจะออกดอกเยอะที่สุดช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นอกจากนั้นก็มีดอกออกบ้างการจะปลูกต้นไม้หรือพืชอะไรสักอย่าง หลายคนก็อยากปลูกต้นไม้ที่เราไม่ต้องดูแลมากเหลืองเหลืองชัชวาล เป็นไม้เลื้อยอีกตัวเลือกหนึ่ง ที่รับประกันว่าดูแลง่ายจริงๆไม่เพียงแค่ความสวยอย่างเดียวแต่ยังมีประโยชน์อีกด้วยใครที่กำลังมองหาไม้เลื้อยที่จะนำมาปลูกแล้วแล้วก็ ขอแนะนำเหลืองชัชวาลเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วคุณจะหลงรักไม้เลื้อยชนิดนี้แน่นอน เครดิตบทความจากเกษตร ทูเดย์